พวกแมวจะยึดครองโลกอีกแล้วเหรอฮะเบื่อแล้วเนี่ย พอเหอะสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับมาครับแฟนโมเกมนะครับ ผมมีเรื่องน่าเศร้าอยากจะมาเล่า คือ EP 20คือผมอัดแล้วแต่นี่จะเป็น EP 20แทนเพราะอะไรไหมครับ อยู่ดีตัวอัดมันเจ๊งอันนั้นมันใช้ไม่ได้ โห120,000เลยเหรอ แล้วก็ได้รับ ticket แบบใหม่ นี่คือผมจะพยายามมาเล่นทุกวันนะครับ ก็ได้ Day 9นะครับ อันนี้ Day 9บัตรทองนะครับ คือเหลืออีกประมาณ6วันนะครับ มาเราจะไม่ดูอีเวนต์คือ Galaxy Cat เองยังไม่หมดอีกเหรอ ฮะ ขออีเวนต์ใหม่ได้ไหม ก็ผมอยากให้อีเวนต์ใหม่ นี่อันนี้เขาบอกว่า สุ่มได้ ultra rare แน่นอน อย่างน้อย1ใบ ultra super rare ได้แน่นอนอย่างน้อย1ใบครับอันนี้715แล้วสุ่มได้11ครั้งครับ แบบ special นะครับ โอเคงั้นเรามาสุ่มอันนี้กันก่อนเลยครับ เหมือนจะเป็นค่าเงินถูกขึ้นนะครับ ถ้าแปลเป็น XP แค่ 5,000 นะครับ ไปใช้ยังจะดีกว่า คือค่าเงินคุณจะสูงขึ้นนะครับ ก็ ตอนนี้ผมก็ อีโวให้เป็นเลเวล 10นี่ ผมจะมาทำนะครับ mission นี้ Evo Venetian Queen เบล20นะครับ เดี๋ยวผมจะ EV ตัวนี้นะครับเริ่มแม่กันนะครับ นี่เป็นไงครับ Venetian Queen คืออะไร Just miss complete event ไม่รู้ ใช้ Energy Drink ก็ใช้ Energy Drink นี่ กับกาโมโนใช่ปะ ข้ามสู่กาโมโน ก็ใช้ไป6ชั่วโมงครับ ไป นี่ครับแล้วมันก็จะไปแบบนี้ได้ครับ ใช้ Energy Drink ใช่ปะ ถ้าผมใช้ไม่ได้เนี่ยผมปวดนะครับ Drink Give your collect fast teacher วงเล็บว่าต้องมีนะครับ จะได้โบนัสนะครับ เอ้ยลองดูก่อนปะ Energy Drink นี่3แบบนะครับ ไปที่ shop นะครับ แบบคูณ3เราเอา A B C 1,500นี่คุ้มมากครับ เติมซื้อหน่อยก็ได้ โอเคซื้อมาแล้วครับ ก็ยัดใส่กับโมโนนะครับ โอเคลืมไปแล้วครับ ต้องได้7 teacher Activate Energy Drink หรือว่าเขาไปซื้ออย่างเดียวเฮ้ยผมเสียตังค์ฟรีเนี่ย ก็เราไปเล่นกันเลยครับ แป๊บผมขอดูเลย Evo X Cat นะครับ ไปเล่นกันเลย เนี่ยอันนี้คือผมมาผ่านนะครับ อินตาลีนะครับ คือยากมากๆครับ ผมเติม finish ผ่านเลยนะครับ ฮิปโป โตเตมัส ฮิปโปมันแพ้อะไรนะครับ ผมจำไม่ได้ฮิปโปมันแพ้อะไร นี่ปกติของผมต้องร้อยขึ้นนะครับ ฮิปโปมันแพ้อะไร นี่คือแมวใหม่ของผมนะครับ ฮิปโปแพ้แมวปีกครับ ผมจำได้ครับ ฮิปโปแพ้แมวปีกนะครับ ดูนี่ครับ แมวตัวนี้ก็จัดการอยู่หมัดแล้ว มาดูนะครับ อยู่หมัดจริงปะครับ นี่ครับ คือมันก็ไม่ได้โหดมากนะครับ แต่คือถือว่าโดนกัด3ทีตายนี่ถือว่าโหดมากนะครับ ไปก่อนนะ เฮ้ยฮิปโปต้องแมวขายาวดิ ฮิปโปต้องแมวขายาวนะครับ ฮิปโปต้องแมวขายาว กองทัพแมวนักกล้ามนะครับ กองทัพใหม่ผมครับ หมูต้องแมวกระทิง รวมเป็นเนี่ยกองทัพแมวรวมมิตรครับ นะ เห็นไหมพวกนี้มันจะสู้หมูไม่ได้ อะ ผมพูดจริง มันจะสู้หมูไม่ได้พวกเนี้ย สู้ไม่ได้จริงด้วย คือด่านที่แล้วอ่ะผมอัดไปแล้ว แต่คือตัวอัดมันหายนะครับ แถบนั้นก็สวยอ่ะดิ ยังไงดีเรียกการผ่าน ยิงแล้วกัน เรียกการผ่านหมูจริงอะ จำลองการเสียตังค์เกมมิ่งครับ ออกไปครับ ยังไงก็ยื้อเวลาได้ครับ ยังไงก็พอยื้อเวลาอยู่ ถ้าจะยื้อเวลาพวกนี้ก็ต้อง 1,300นะครับ ไปไททันแคทลูกพ่อ ยื้อเวลามาเลยไททันแคทลูกพ่อ ยื้อเวลามัน แค่ยื้อเวลามันลูก นายท่านแคทบางครั้งมันก็จะไม่ไหวนะครับ เนี่ยแล้วมันก็จะเหลือแบบนี้อีกฮะ ถ้าผมก็จะโดนโจมตีอีกเนี่ย ยิงดิ ไททันแคทโคตรกระโปกอะ ไททันแคทกากเกินอะ ผมจะมานั่งเสียตังค์แบบนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าเก็บคอนเนอร์ก็แคทที่จะมีโอกาสชนะมากกว่า นี่คือผมคำนวณทางฟิสิกส์จริงๆนะครับ ถ้าเราเก็บ Thunder God Cat ซุดจะมีโอกาสชนะกว่า แค่ตัวเดียวคือ Thunder God Cat ซุดคือจะเอาอยู่หมัดนะครับ ถ้าเราใช้กองทัพแมวอาจจะไม่ไหวนะครับ ซึ่งถามว่าผมจะใช้ไหมกองทัพแมว ใช้ครับ ถึงมันจะช่วยไม่ได้ก็ต้องใช้ครับ ไม่งั้นคือทีมผมคือไม่น่ารอดแล้วครับ ไปเลยครับกองทัพแมว ต้องผสมแมวทุกตัวนะครับ อย่างน้อยต้องทุกตัวที่คุณมีครับ ถึงจะกลายเป็นกองทัพไร้เทียมทานได้นะครับ กองกำลังสำคัญคือพวกตัวแทงนะครับ กองทัพแลกกันคนละหมัดครับ กองทัพนี้คือจะรับการโจมตีทั้งหมดแล้วก็สวนกลับครับ ด้วยพลังอันโหดเหี้ยมของกองทัพนี้ครับ กองทัพนี้จะเน้นความเร็วครับ จะเน้นปล่อยกระทิงเป็นหลักครับ คือแผนของกองทัพนี้ครับ เรือแบบนี้เลยแหละที่แบบนี้ไหม แบบนี้เลยครับ กองทัพต้องอวสานแล้วครับ แต่ก่อนจะตายกองทัพก็ทำประโยชน์ได้นะครับ มา ลงมาเลยพี่ใหญ่ Thunder God Cat สุดครับ จัดการให้หน่อยครับ รบกวนทีครับ ใครบังอาจมาทำกับผมครับ ตีกับผมไว้แสบนะครับ เอาตังนั้นคืนมาครับ ผมไม่ยอมครับ เอาตังนั้นคืนมาด่วนครับ คืนมาเลยครับ พวกมนุษย์ครับ คืนตังพวกนั้นมาครับ ตังที่ผมเสียไปครับ กำจัดให้หมดครับ บนโลกใบนี้จะต้องถูกอภิสิทธิ์ด้วยแมวนะครับ แมวคือเป็นเทพเจ้า แมวคือสิ่งที่สูงสุดบนโลกใบนี้ คือแมวครับ กำจัดครับ โลกนี้มีแต่ความหวาดกลัวครับ บุกครับ กองทัพใหม่ครับ กองทัพเทพเจ้าครับ นี่คือชื่อกองทัพครับ กองทัพพระเจ้าครับ จงบุกต่อครับ ทิ้งความกลัวไปข้างหลังครับ และจงสู้ต่อจนถึงชีวิตครับ สุดชีวิตแล้วครับ ใครหน้าไหนก็สู้กองทัพนี้ไม่ได้ตอนนี้ ถึงแม้จะปล่อยมาขัดขวางเนี่ยก็สู้ไม่ได้ เชื่อปะ อ้าว ทำไมมันรู้ไป ว่ากองทัพพวกเรานั้นฝึกมาอย่างดี นิวแคทเหรอ ดูหน่อยดิ นิวแคทที่พูดเถอะ อาโกโก้แคทเนี่ย ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บาย